ตอนนี้ชื่อของรูเบน อโมริมกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากว่าจะเข้ามารับหน้าที่แทนเอริกเทนฮากในตำแหน่งผู้จัดการทีม และกำลังจะเข้ามารับภารกิจปลุกปีศาจแดงให้กลับมาเป็นทีมที่ควรจะเป็นอีกครั้ง ใช่พี่เจ๋งเหรอวะ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมวัยกำลังรุ่งที่พุ่งมารับภารกิจปลุกผีคนต่อไป หลังจากหมดยุคที่ยิ่งใหญ่ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็มีผู้จัดการทีมมากมายครับเข้ามาเพื่อสานต่อหน้าที่คุมทีมแมนยูไนเต็ดทั้งเดวิดมอย หลุยส์ฟานกัล โจเซ่ มูรินโญ่ โอเลกุนนาโซชา ลาฟลังนิก แต่ก็ไม่มีใครทำให้แมนยูไนเต็ดเป็นแมนยูไนเต็ดได้ดีเท่าที่เคยเป็น ล่าสุดยุคของเอริกเทนฮากช่วงแรกก็เหมือนจะดี แต่พอคุมไปเรื่อยๆ ระบบการเล่นก็เริ่มไม่ชัดเจน ฟอร์มการเล่นก็มีแต่แย่กับแย่ ถึงจะได้แชมป์สองถ้วยกับสองปี แต่ผลงานที่ย่ำแย่ก็ทำให้เทนฮากเก็บของออกจากแมนยูไนเต็ดไปในที่สุด โดยผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามารับหน้าที่คุมทีมแมนยูไนเต็ดต่อจากเอริกเทนฮากนั่นก็คือพี่เจงบิ๊กแอดเฮ้ยไม่ใช่ครับแค่หน้าคล้ายเฉยๆจริงๆแล้วเขาคือรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมวัยกำลังรุ่งที่ตอนนี้กำลังคุมสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ในโปรตุเกสรูเบน อโมริมกองกลางที่เคยเล่นอยู่กับเบนฟิก้าแต่ด้วยอาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาต้องเลิกเล่นเร็วด้วยอายุแค่ สามสิบสอง ปี หลังจากนั้นครับอโมริมก็เริ่มงานผู้จัดการทีมกับทีมในดิวิชั่น สาม ก่อนที่จะย้ายมาเป็นผู้จัดการทีมบราก้าบีในปี สองพันสิบเก้า แต่แล้วก็ถึงจุดเปลี่ยนเส้นทางอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของอโมริมขึ้นเมื่อบราก้าชุดใหญ่มีการปลดผู้จัดการทีมเกิดขึ้นครับทำให้อโมริมที่คุมทีมชุด บี ได้แค่ประมาณ สาม เดือนก็ได้รับโอกาสขึ้นมาคุมทีมบราก้าชุดใหญ่ทันทีซึ่งมันก็เหมือนเป็นจุดที่ทำให้เขานั้นแจ้งเกิดในฐานะผู้จัดการทีมได้ครับเพราะอโมริมสามารถพาบาก้าคว้าแชมป์บอลถ้วยโปรตุเกสได้ทันทีด้วยที่อายุยังน้อยครับและผลงานที่โดดเด่นทำให้อโมริมได้รับโอกาสมาเป็นผู้จัดการทีมหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าฉีกสัญญาถึง สิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าอโมริมนั้นนะครับกลายเป็นผู้จัดการทีมที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ สาม ในเวลานั้น โดยทันทีที่เขาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิสบอนเต็มๆฤดูกาลอโมริมก็สามารถพาลิสบอนคว้าแชมป์บอลถ้วยและแชมป์ลีกโปรตุเกสได้สำเร็จ ซึ่งการคว้าแชมป์ลีกนั้นถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปีของลิสบอนอีกด้วยครับซึ่งปัจจุบันครับอโมริมสามารถพาลิสบอนคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว สอง สมัย คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของโปรตุเกสไปอีก สอง สมัย และตอนนี้กำลังพาลิสบอนอยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนอีกด้วยด้วยโปรไฟล์ที่ยอดเยี่ยมแถมอายุยังน้อยในฐานะผู้จัดการทีมและความสำเร็จที่สามารถคว้ามาได้ทำให้อโมริมมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมใหญ่มาแล้วทั้ง manchester city ที่มีข่าวว่าเขาคือตัวแทนของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในอนาคตและลิเวอร์พูลที่มีข่าวการในช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมอีกด้วยแต่สุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้อโมริมกำลังจะเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมที่แมนยูไนเต็ดต่อจากเอริกเทนฮากที่เพิ่งโดนปลดออกจากตำแหน่งและแมนยูไนเต็ดก็พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาที่จำนวน สิบ ล้านยูโรของอโมริมเพื่อให้เขาเข้ามารับภารกิจปลุกผีเป็นคนต่อไป ซึ่งคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ครับคืออโมริมเนี่ยที่เพิ่งจะอายุ สามสิบเก้า ปี ประสบการณ์คุมทีมใหญ่ก็ยังไม่มีจะไหวไหมเพราะก็มีผู้จัดการทีมเก่าๆมากมายที่เข้ามาคุมแมนยูสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดกันทั้งนั้นทั้งหลุยส์ฟันเกาทั้งมูรินโญ่และล่าสุดเอริกเทนฮากที่แม้จะสามารถคว้าแชมป์ได้สองถ้วยจากสองปีแต่ระบบการเล่นสไตล์การเล่นของทีมกลับไม่ชัดเจนซะอย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเล่นด้วยแผนไหนจนทำให้ฟอร์มแย่ลงจนโดนปลดในที่สุดอโมริมจะสามารถพาแมนยูไนเต็ดขึ้นจากหลุมได้ไหมแล้วสไตล์การเล่นของอโมริมจะเป็นยังไงจะนำมาวางให้เข้ากับแมนยูไนเต็ดได้หรือไม่นั่นเป็นคำถามที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดนั้นกำลังสงสัยกันโดยสไตล์การเล่นและแผนการเล่นที่อโมริมใช้เป็นหลักนะครับจะเป็นระบบ สาม สี่ สาม โดยจะเน้นครองบอลเป็นหลักเน้นทำเกมรุกมันๆแต่ต้องจ่ายบอลชัวร์และระเบียบวินัยต้องดีผู้รักษาประตูของอโมริมจะต้องมีส่วนกับการตั้งเกมรุกต้องใช้เท้าได้ดีซึ่งทีมแมนยูไนเต็ดมีอังเดโอนาน่าที่มีจุดเด่นเรื่องการเล่นบอลด้วยเท้าอยู่แล้วครับระบบหลังสามของอโมริมกองหลังทั้งสามคนจะต้องจ่ายบอลสั้นและวางบอลยาวได้ดีและมีระเบียบวินัยในเกมรับยืนกันเป็นระบบไม่มั่วตำแหน่งถัดมาครับที่กองกลางอโมริมจะใช้กองกลางยืนคู่กันคอยสลับกันขึ้นไปช่วยเกมรุกและคอยยืนเกมรับหน้ากองหลังอีกหนึ่งคนซึ่งแมนยูไนเต็ดตอนนี้ก็มีมานูเอลอูกาเต้ที่เคยร่วมงานกับอโมริมสมัยตอนที่เล่นอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนมาแล้วครับทำให้น่าสนใจว่าอูกาเต้จะกลายเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในแดนกลางของอโมริมได้หรือไม่แต่ในระบบกองกลางคู่จะทำให้ไม่มีตำแหน่งกองกลางเบอร์สิบที่บูโน่ ฟอร์นันเดสเล่นอยู่เป็นประจำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบูโน่จะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับเพราะบูโน่เองก็สามารถถอยลงมาต่ำเพื่อคอยเป็นตัวออกบอลเป็นหลักได้ครับซึ่งในแผนของอโมริมอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าจะมีบทบาทมากก็คือวิงแบ็กทั้งสองฝั่งที่จะมีบทบาทสำคัญในการเติมเกมรุกและช่วยเกมรับที่ต้องฟิตวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ทั้งเกมเมื่อทำเกมรุกทีมของอโมริมจะเปลี่ยนมายืนระบบ สาม สอง ห้า โดยดันแผนเกมรับขึ้นสูงเพื่อลดช่องว่างระหว่างกองหลังกับกองกลางปีกทั้งสองฝั่งจะหุบเข้ามาอยู่ด้านในเพื่อยิงประตูแล้วให้วิงแบ็กสองฝั่งเติมขึ้นมาเล่นเกมริมเส้นแทนอีกอย่างที่เป็นจุดเด่นครับเวลาทำเกมรุกของอโมริมเมื่อเล่นเกมรุกจะมีผู้เล่นเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ สี่ถึงห้า คนทำให้มีตัวเลือกในกรอบเขตโทษมากขึ้นแต่เมื่อต้องมาเล่นเกมรับอโมริมก็จะเปลี่ยนมาใช้ระบบ ห้า สอง สาม ยืนแนวรับแบบแน่นๆมีระเบียบวินัยไม่ยืนมั่วตำแหน่งเพื่อไม่ให้คู่แข่งมีพื้นที่ในการเข้ามาทำเกมได้ซึ่งกองหลังและกองกลางจะยืนชิดกันเพื่อไม่ให้คู่แข่งนั้นทำเกมตรงกลางได้ง่ายครับซึ่งถ้าอโมริมเข้ามาพร้อมกับระบบ สาม สี่ สาม จริงๆเนี่ยมันก็คงเป็นภาพใหม่ของแมนยูไนเต็ดที่ปกติเนี่ยมักจะใช้ระบบหลังสี่มาตลอดซึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงในระบบของอโมริมก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่น่าสนใจว่าจะออกมาเป็นแบบไหนหลังสามคนเนี่ยจะมีใครบ้างแบ็คของแมนยูที่มีอย่างดาโลมัสลาอุยลุคชอและมาเลเซียจะสามารถเล่นวิงแบ็กได้หรือไม่กองกลางคู่สองคนเนี่ยจะเป็นใครแล้วจะสามารถเล่นเป็นระบบและกลับมายิงกระจายได้ไหมเพราะแมนยูไนเต็ดตอนนี้มีปัญหาหนักเลยนั่นก็คือเกมรุกที่เหมือนกับซ้อมกันมาคนละสนามต่างคนก็ต่างเล่นยิงกันไม่คมจะสามารถแก้ไขได้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันว่าอโมริมจะสามารถวางรากฐานและเปลี่ยนแปลงแมนยูไนเต็ดได้หรือไม่ จากนักเตะที่เลิกเล่นเร็วเพราะอาการบาดเจ็บสู่ผู้จัดการทีมยุคสมัยใหม่ที่อายุน้อยที่ผลงานพุ่งกระฉูดจนทำให้กลายเป็นที่สนใจของหลายทีมด้วยวิธีการเล่นที่ชัดเจนเรื่องเกมรุกมันๆเกมรับแน่นๆระเบียบวินัยสุดเนียบจะสามารถเข้ามาปลุกปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดให้ขึ้นจากหลุมและกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นได้หรือไม่ในตอนนี้นะครับสโมสรแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าอโมริมนั้นจะย้ายมาคุมทีมแมนยูไนเต็ดแต่ก็มีข่าวจากสื่อน่าเชื่อถือหลายสำนักนะครับที่ลงข่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าดีลทุกอย่างตกลงกันเรียบร้อยแล้วกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนและเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทีมแมนยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้ครับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดต่างก็เฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงมาตลอดและเมื่อมันจะเกิดขึ้นแฟนๆก็พร้อมจะสนับสนุนเพื่อให้อโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดและหวังว่าจะปลุกปีศาจแดงตัวนี้ให้กลับขึ้นมาจากหลุมได้อีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ